สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคม คลิปนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงเรื่องสำคัญที่ต้องทำคือขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านที่ดาวจรนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยว่าสอดรับกับดาวจรในตอนนี้หรือเปล่าเราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากแล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่มังกรอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์ก็ยังจรกุมลัคน์ดาวเป็นเกษตรอยู่ส่งผลให้ชาวมังกรยังมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้ เพียงแต่ตอนนี้เสาร์ดาวประจำตัวของคุณพักองศาและพักนานเหมือนกัน ในเรื่องของอารมณ์ก็อาจจะขึ้นลงเร็วบ้างนะ มีอารมณ์ค่อนข้างเหวี่ยงหรือขี้โมโหง่าย แล้วเดี๋ยวพอวันที่เก้าสิงหาเกตก็จรกลับจรมาทับ ลัคทับตนุลัคคุณอีกเนี่ยทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดง่าย วิตกง่ายแล้วก็คิดมากนะ ระวังนิดนึง อาทิตย์เจ้าเรือนมรณะเองก็เล็งมาที่ลัคและตนุลัคด้วย มังกรต้องระวังเรื่องของสุขภาพมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของสายตา ความดันโลหิต ไมเกรน กล้ามเนื้อปวดเนื้อปวดตัวนะ ปวดกระดูก ไพ่ยิปซีประจำตัวตนของชาวมังกรได้ไพ่เก้าไม้เท้า คุณจะเห็นเลยว่าในภาพมีชายหนุ่มมีผ้าพันแผลอยู่ที่หัว บ่งบอกเลยว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องแบกรับภาระอะไรที่มันมากมายที่มันหนักเกิน หรือว่าคุณต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทนกับหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ไม่เป็นไปดังใจตามที่คุณหวัง หน้าไพ่เตือนให้คุณระวังในเรื่องของสุขภาพเลยนะ แล้วก็ปล่อยวางบางเรื่องราว บางทีคุณแบกไว้มากๆมันก็หนักนะ วางลงซะบ้างตัวคุณจะได้เบาขึ้น ในเรื่องของการงานดาวศุกร์ดาวการงานของคุณตอนนี้มันจรอยู่ในภพอริ ทำให้เรื่องงานของชาวมังกรก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหามีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขอยู่เสมอ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงานนะ แต่ว่าอดทนอีกไม่กี่วัน เพราะวันที่แปดสิงหาดาวศุกร์ดาวการงานของคุณจะเข้าภพปัตตนิและดาวเป็นราชาโชคเรื่องงานของคุณก็จะมีความสำเร็จมากขึ้น มีโชคเรื่องงาน หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะไปเริ่มต้นงานในที่ใหม่ หรือว่าไปเริ่มงานใหม่ในที่เก่า ไม่งงนะ ดาวที่เป็นราชาโชคทำให้เรื่องงานของคุณจะง่ายขึ้น เช่น มีคนมาเสนองานให้ มีคนชวนไปทำงานแบบเนี้ย อาจจะไม่ต้องใช้ความพยายามในการหางานมากสักเท่าไหร่ เรียกว่ามีคนมาเสนองานให้ถึงที่เลย วันที่ ยี่สิบ สิงหาดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณก็จรเข้าภพสุภะภพสุภะเป็นภพแห่งความเจริญความก้าวหน้าของคุณนะแล้วดาวเป็นทั้งเกษตรและอุดเพราะฉะนั้นเรื่องงานของมังกรเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างมากๆผู้ใหญ่เจ้านายช่วยเหลือสนับสนุนมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเจรจาการติดต่อใช้คำพูดเนี่ยประสบความสำเร็จดีมาก ระวังนิดเดียวเสาร์ที่เล็งนะเล็งมากับศุกร์เล็งมากับอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูทำให้คุณอาจจะมีเรื่องอึดอัดเรื่องเครียดนะเกี่ยวกับเรื่องของงานในเรื่องของหุ้นส่วนนะโดยเฉพาะเพศตรงข้าม หรือผู้ใหญ่บางคนที่กดดันคุณอยู่ แต่ว่าดาวอังคารเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุทำให้เรื่องงานของคุณยังไปได้ยังมีความมั่นคงนะแล้วงานก็ยังทำเงินให้คุณได้อยู่อย่างที่บอกบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนงานจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคใดๆเข้ามาคุณจะสามารถเอาชนะและแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไปได้ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่ Queen of Swords หรือว่าราชินีถือดาบ คุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังมากถึงขั้นซีเรียสนะเกี่ยวกับเรื่องงานดาบหมายถึงปัญหาและอุปสรรคคุณอาจต้องเจอสถานการณ์กดดันหรือว่าต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาในเรื่องการงานของคุณอย่างไรก็ตามคุณยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและเอาชนะอุปสรรคและปัญหาไปได้ เรื่องของการเงินตอนนี้ราหูเจ้าเรือนการเงินอยู่ในภพพันธุ ร่วมกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุกันอยู่แล้วอังคารก็เป็นเกษตรด้วย การเงินของชาวมังกรก็ถือว่ายังดียังมีความมั่นคงมังกรมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาได้หลายทางนะเช่นได้เงินจากครอบครัว ได้เงินจากบ้านจากรถได้เงินจากทางไกลได้เงินจากต่างประเทศดาวศุกร์ดาวแห่งโชคเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะของคุณจะจรเข้าในภพปัตตานีเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้เงินได้ของขวัญของฝากจากคนรักคู่ครองหรือว่า ช่วงที่อาทิตย์มรณะยังอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากการจบสิ้นบางอย่างเช่นการจากไปของหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ชีวิตแบบนี้ก็ได้นะวันที่เก้าสิงหาดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณจรเข้าภพปุตตะลาภะเป็นดาวความสำเร็จแล้วก็เป็นดาวการเงินของคุณอีกตัวหนึ่งเป็นทั้งประและราชาโชคด้านดีคือคุณจะมีรายได้เข้ามาได้ไม่ขาดนะได้เงินง่ายๆเป็นราชาโชคแต่ว่าความที่เป็นประคือได้มาแล้วมันจะมีเรื่องให้คุณต้องใช้เพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารจัดการให้ดีไม่ว่าคุณเองก็จะใช้เงินเก่งด้วยหรือมีเรื่องต้องใช้จ่ายอาจจะหมดไปกับบุตรหลานบริวารหรือว่าไปลงทุนในด้านต่างๆคุณที่มีปัญหาทางด้านการเงินคุณจะหมุนเงินได้ทันนะหรือว่ามีทางออกที่ดีทำให้การเงินของคุณมีความคล่องตัวมากขึ้น ไพ่ยิปซีทางด้านการเงินได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากความคิดสร้างสรรค์จากไอเดียของคุณนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับต้องใช้ความคิด งานที่ต้องใช้จินตนาการอันนี้ดีมากๆนะ ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณจะได้ผู้อุปถัมภ์ทางด้านการเงินแน่ๆนะ แต่ว่าไพ่เตือนเลยในเรื่องของการใช้เงินค่อนข้างจะสอดคล้องกับราศีจักรนะ เพราะว่าคุณใช้เงินเก่งใช้เงินตามอารมณ์อาจจะทำให้มีเรื่องหมดเปลือง มากขึ้นนะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเก็บเงินไม่ได้ด้วย ในเรื่องของความรัก เรื่องความรักของชาวมังกรในครึ่งเดือนแรกนะ คุณอาจจะต้องใช้ความรอบคอบใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์นะ เพราะว่ามีดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะจรอยู่ในภพปัตตนิ อาจจะทำให้มีเรื่องกระทบกระทั่งเรื่องหงุดหงิดใจ หรือว่าคนรักคู่ครองของคุณเจ็บป่วย หรือมีเหตุให้ต้องห่างเหินกันก็ได้ แต่ว่าวันที่ สิบเจ็ด สิงหาเนี่ย ดาวอาทิตย์ ดาวมรณะก็จะยกออกจากภพปัตตนิแล้ว ไปเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะนะ ถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงย้ายถิ่นฐานอันนี้จะดีนะ ถูกกับดวง หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ ได้รับประโยชน์จากการสูญเสีย ได้มรดก ได้ทรัพย์สิน คนโสดมีโอกาสได้พบเจอความรักนะ เพียงแต่ศุกร์ที่เล็งอยู่กับเสาเนี่ยทำให้อาจจะมีเรื่องอึดอัดเรื่องเครียด หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณมันพัฒนาไปได้ช้าก็ใจเย็นๆค่อยๆดูไป แต่ว่าถามมีโอกาสได้พบรักไหมมีแน่ๆล่ะนะ ศุกร์อยู่ในเรือนปัตตนิ แต่ในอีก อีกแง่หนึ่งก็เป็นดวงแตกเหมือนกันเนาะ ศุกร์เป็นเจ็ดเล็งรักนะ อาจจะร้อนอกร้อนใจในเรื่องของความรักบ้าง แล้วก็ในเรื่องของราศีจักรเนี่ย เดี๋ยวศุกร์ก็จรเข้าภพมรณะด้วย เพราะฉะนั้นให้พ้นสักเดือนสองเดือนนี้ไปก่อนนะ คุณค่อยตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ไม่สาย ถ้ามีเข้ามาก็คบหาได้ เพียงแต่ยังไม่ต้องรีบร้อนรีบด่วนตัดสินใจ ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่สองถ้วย เป็นหน้าไพ่ที่ดีมากๆสำหรับเรื่องของความรักนะ คือมีโอกาสได้เจอได้พัฒนาความสัมพันธ์ เจอกันในแวดวงการทำงานหรือว่าติดต่องานแล้วเจอกัน เรียกว่าเริ่มต้นดีนะ อย่างแต่ว่าอย่างที่บอกนะ ไม่ต้องรีบตัดสินใจ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆคบหาดูใจกันไป ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี ส่วนคนที่มีปัญหาต่อกันนะ คุณจะสามารถปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันได้นะ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า